คลื่นทะลัก นี่คลื่น รถปกติเส้นทางนี้จะปิดแล้วนะครับ ปิดเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารถยังฝืนมาแล้วทำให้ น้ำมันไหลทะลักเข้าบ้านคนสร้างความเดือดร้อนก็ต้องนี่แหละ กันไว้ เอามาไว้ตรงกลางอีก เอาหลายๆอันนั่นกันไว้ครับ ไม่ต้องให้รถผ่านแล้วทีนี้เนี่ยเพราะว่ามัน คลื่นมันแรงมากเลยนะครับเพราะว่าตรงนู้นเขาปิดกั้นแล้วครับ รถก็ยังฝืนผ่านมาอยู่นะครับ อันนี้ก็คุณยายนี่ก็เอานี่มากั้นไปเลยเพราะว่า น้ำมันไหลเข้าบ้านแกเยอะ เพราะว่าบ้านต่ำไง
ปลาก็มีวะ
ปลาเยอะเลยครับ
ปลาน้อยแหละ
เพราะบ้านมันต่ำนะบ้านมันต่ำแล้วมันน้ำมันไหลเข้าบ้าน มันกันไม่ได้นะครับระวังสายไฟเด้อ
ไปได้เลยมันจะไป
เหยียบเห็นบอลนี่แหละมันต้องเอาอย่างมากั้นในหลายช่วง
เออแมน
เพราะมันบระวังไง
ไม่เอามากันกินหมด
ครับ เดี๋ยวสายมันจะไปรัดคอพวกขี่มอเตอร์ไซค์ ครับอันนี้ก็วัยรุ่นนะครับ ดูว่าจะเห็นเชือกหรือเปล่า ก็ มีการก้มนะครับมีการก้มโอ้ อันนี้ก็ยังผ่านอยู่นะครับเห็นไหม ก็แสดงว่ายังกั้นไม่ได้เท่าไหร่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะพยายามข้าม
เรือน้อย
ก้มข้ามไปการขั้นเด็ดขาดแล้วละครับห้ามรถผ่านแล้ว เพราะว่าเขากั้นไว้ห้ามผ่านแล้วนะแต่ว่ารถยังผ่านอยู่ ต้องใช้วิธีนี้เพราะคลื่นมันสร้างความเดือดร้อนมากเลยนะครับ คลื่นรถนี่มันแรงมากเลยนะ มาตรงแถวนี้ชาวบ้านแถวนี้ก็จะ เจอคลื่นเจออะไรนี่โอ้ทำให้ มันยุ่งยากนะครับทำให้เป็นคลื่นขึ้นมา เพราะตรงโน้นเขาปิดแล้วแหละครับ เขาปิดถนนแล้วก็ยังฝืนเข้ามาอยู่นะครับทำให้เกิดคลื่นแรง เขาเมื่อเขาเห็นเชือกเขาก็จะไม่กล้าเข้ามานะครับ ตรงด้านโน้นก็ปิดแล้วนะสุดนั้นก็ปิดแล้ว ตอนนี้ก็ใช้นี่นะครับ ธงยางกั้นเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับแต่ถ้าใครโมไซค์จะผ่านก็ สามารถลอดผ่านไปได้นะครับแต่รถปิกอัพนี่เข้าไม่ได้แล้วล่ะทีนี้นะครับ สำคัญคือรถปิกอัพนะครับจะเข้าไม่ได้แล้ว ก็จะมีแต่โมไซค์ที่จะยัง สัญจรอยู่นะครับจะสังเกตว่ากลับรถแล้วครับ กลับรถแล้วด้านหน้าก็พากันกลับรถหนีแล้วเพราะว่าเห็นแนวนี้ได้กลับอยู่ไกลเลยทีนี้นะครับ ไม่ฝืนมาแล้วครับ นะครับรถที่มาก็จะต้องกลับแล้วครับบางคันก็ไม่กลับคันนั้นก็จะกลับแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเห็นสายแล้วก็ เห็นเชือกแล้วก็ยังไม่กลับนะครับ เห็นไหมครับตีโค้งกลับแล้วครับ นะครับทีนี้ไม่มาแล้ว อันนี้ก็กลับแล้วนะครับ เห็นเชือกนี่ก็กลับกันเป็นแถวเลยนะครับทีนี้